สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV คำถามประจำรายการในวันนี้นะครับไปกันที่กรีซนะครับว่ากรีซนั้นจะพ้นจากการล้มละลาย ในรอบนี้หรือไม่นะครับรู้สึกว่าเป็นประเทศที่เผชิญกับปัญหามากมายเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมในประเทศประชาชนนั้นออกมา เผาบ้านเผาเมืองเลยนะฮะหยุดการทำงานเป็นหลายแสนคนนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลของกรีซก็ยังเป็นหนี้ กับทางสหภาพยุโรปกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยตั้งคำถามว่ากรีซนั้นจะ รอดพ้นจาก โอกาสที่จะล้มละลาย หรือไม่นะครับเห็นว่ารอดพ้นก็พิมพ์ V1 เห็นว่าไม่รอดพ้น พิมพ์ V2 นะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้จริงๆแล้วนายกรัฐมนตรีซึ่งก่อนหน้านี้มีนายกรัฐมนตรีที่มีชื่อว่าจอร์จปาปันเดรอูนะฮะปาปันเดรอูนั้นถูกกดดันอย่างหนักก็เลยต้องลาออกไป หลังจากที่จอร์จปาปันเดรอูนั้นออกไปเนี่ยนะฮะก็จะมีนายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามานะครับอยากจะให้เห็นหน้าของจอร์จปาปันเดรอูนิดนึงว่า คนคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไรจริงๆแล้วได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานะฮะคนนี้แหละนะฮะมาตลอด แล้วก็พยายามที่เจรจากับทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ทาง สหภาพยุโรปทางธนาคารกลางยุโรปมาตลอดจนในที่สุดเนี่ยนะฮะต้องเผชิญกับความวุ่นวายทางการเมือง แรงกดดันแรงกระเพื่อมในพรรคร่วมรัฐบาลเขาก็เลยต้องออกไปคราวนี้นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยนะฮะ ลูคัส ปาปันเดมอสเนี่ย แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลได้มีมติเห็นชอบร่วมกันแล้วนะครับในนโยบายต่างๆเกี่ยวกับการปรับลดอัตรา จ้างเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะฮะ อาจจะต้องมีการ ปรับลดเงินเดือนข้าราชการนะฮะและในขณะเดียวกันเนี่ยต้องปลด เจ้าหน้าที่ข้าราชการทั้งหมดถึง 15,000 คนนะฮะลดเงินเดือนภาคเอกชนลงด้วยนะครับอย่างน้อย22%รวมทั้งลดรายจ่ายของรัฐบาลลง 3,300 ล้านยูโรหรือประมาณ 132,000 ล้านบาทไม่น้อยทีเดียวนะฮะทั้งหมดนี้เป็นไปตามเงื่อนไขของคณะกรรมการทรอยกาซึ่งประกอบไปด้วยสหภาพยุโรป IMF แล้วก็ธนาคารกลางยุโรป เพื่อแลกเปลี่ยนกับการอนุมัติเงินกู้วงเงินที่ 130,000 ล้านยูโร 130,000 ล้านยูโรนั้นเป็นเงินมหาศาลนะฮะถ้าคุณลองแปลเป็นเงินดอลลาร์ก็คือ 170,000 ล้านดอลลาร์ ถ้ายังจำได้ตอนนั้นที่ประเทศไทยกู้เงินเนี่ยนะฮะไม่เกิน 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ตอนนี้กรีซกู้เงินมากกว่าไทยกู้เนี่ยมากกว่า 10 เท่า นะฮะเปรียบเป็นเงินไทยก็คือ 5.2 ล้านล้านบาทที่กรีซจะต้องขอจากทางทรอยกาในครั้งนี้ ปาปันเดมอสต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสหภาพยุโรปด้วยนะฮะแล้วก็แรงกดดันจากสหภาพแรงงานในประเทศ ในการประชุมของกลุ่มรัฐมนตรีสมาชิกของสหภาพยุโรปในครั้งที่ผ่านมาเนี่ย เขาก็ได้ยื่นเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยว่าทางรัฐบาลของกรีซเนี่ยต้องทำให้พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคนั้นลงนามในข้อตกลงว่าถ้ามีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี ข้อตกลงนั้นยังผูกมัดเหมือนเดิม นอกเหนือไปจากนั้นทางสหภาพยุโรปเขาเสนอว่าให้สภาเนี่ยส่งตัวแทนมาลงนามกันด้วยว่าถึงแม้ว่า สัดส่วนของพรรคการเมืองในสภานั้นเปลี่ยนไปหรือมีการเปลี่ยนรัฐบาลสภาก็จะยังสนับสนุนข้อเสนอจากทรอยกา และก็ยังสนับสนุนข้อเสนอที่ลูคัส ปาปาเดโมสได้ลงนามผูกมัดรัฐบาลกรีซ นะให้รัดเข็มขัด สิ่งที่น่าพิสดารที่สุดถ้าคุณมาน่าลองคิดดูแล้วผมใช้คำว่าพิสดารเพราะว่ามันพิสดารจริงๆ ก็คือว่าความพยายามที่จะช่วยเหลือกรีซในรอบนี้เนี่ยเป็นความพยายามที่จะเอาเงินจากประชาชนใน2ประเทศหลัก ฝรั่งเศสนะฮะนิโคลาส ซาโคซีเนี่ยแหละประธานาธิบดีฝรั่งเศส และเยอรมนีนายกรัฐมนตรีเยอรมนีอังเกลาเมอร์เคิลเป็นความพยายามที่จะเอาเงินภาษีประชาชนของ2ประเทศนี้ซึ่งเป็น2ประเทศหลักที่ยังยืนอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตนเอง เอาเงินภาษีประชาชนของสองประเทศนี้ไปช่วยเหลือ สถาบันการเงิน ของสองประเทศนี้ ลองคิดดูนะฮะนิดหนึ่งว่าเขากำลังเอาเงินภาษีประชาชนของฝรั่งเศสและเยอรมนีส่งผ่านไปที่สหภาพยุโรป กองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารกลางยุโรป และเสร็จแล้วทรอยก้านั้นก็จะส่งเงินไปที่รัฐบาลกรีซ ไม่ใช่ให้รัฐบาลกรีซเอาเงินไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกรีซนะไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่ให้รัฐบาลกรีซเอาเงินไปชดใช้กับเจ้าหนี้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเจ้าหนี้ของรัฐบาลกรีซก็คือใคร ก็คือสองคนนี้ที่ยืนอยู่ไง เจ้าหนี้ของรัฐบาลกรีซส่วนใหญ่เนี่ยพูดง่ายๆสถาบันการเงินที่ถือพันธบัตรของรัฐบาลกรีซส่วนใหญ่เนี่ย ที่ตอนนี้เอื่อมระอากับรัฐบาลกรีซที่ไม่มีเงินที่ชำระหนี้สินที่มีอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นสถาบันการเงินใน ฝรั่งเศสและเยอรมนี สองประเทศนี้เนี่ยหลักๆพูดง่ายๆเงินภาษีประชาชนเยอรมนีและฝรั่งเศสถูกนำไปใช้ในการอุ้มสถาบันการเงิน ของเยอรมนีและฝรั่งเศส ความที่สถาบันการเงินของในประเทศสองประเทศนี้นั้นดันไปไว้วางใจรัฐบาลที่ไร้ศักยภาพอย่างกรีซแล้วดันไปลงทุนในตราสารหนี้ที่ออกโดยรัฐบาลที่ไร้ศักยภาพอย่างกรีซ ดันไปลงทุนแบบไม่ระมัดระวัง วันนี้ก็เลยต้องมานั่งพึ่งพาภาษีประชาชนชาวเยอรมันแล้วก็ชาวฝรั่งเศสเพื่อที่จะช่วยสถาบันการเงินของเยอรมันและฝรั่งเศสสามารถยืนอยู่ได้ อย่าลืมนะฮะในภาวะที่มีวิกฤตหนี้สินระดับนี้เนี่ย ลูกหนี้นั้นไม่เสียหายนะฮะถ้าอยู่ดีๆชักดาบแต่ว่าเจ้าหนี้นั้นเสียหายและเจ้าหนี้ในที่นี้ก็คือสถาบันการเงินของสองประเทศของสองผู้นำคนนี้ มันเป็นตรรกะที่นั่งคิดดูแล้วมันพิสดารเหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าเงินเข้าไปในกรีซแล้วช่วยกรีซเงินเข้าไปในกรีซมันเข้าไปเพื่อช่วย ประเทศที่เป็นเจ้าหนี้โดยทางอ้อม ถามว่าครั้งนี้ทำไมนักลงทุนไม่ค่อยเกรงกลัวกันว่าจะมีวิกฤต หนี้ภาครัฐที่ลามไปถึงวิกฤตค่าเงินยูโรทำไมนักลงทุนส่วนใหญ่เขาไม่กลัว เขาไม่กลัวเพราะเขารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นรัฐบาลของกรีซและ รัฐบาลของฝรั่งเศสและเยอรมนีจะสามารถบรรลุข้อตกลงได้ ที่ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ารัฐบาลของฝรั่งเศสและเยอรมนีเขาไม่มีวันที่จะปล่อยให้สถาบันการเงินในประเทศของเขาเองนั้นเสียหาย ความเสียหายของรัฐบาลกรีซ แปลเป็นความเสียหายของรัฐบาลของเยอรมนีและฝรั่งเศสโดยปริยาย นักลงทุนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ค่อยกลัวแล้ว นะว่า ทุกอย่างมันจะไม่มีข้อยุติ เพราะเขาเชื่อว่า มันเป็นผลประโยชน์ของทุกฝ่ายที่ต้องหาข้อยุติ ที่ไม่ปล่อยให้มีการหยุดการชำระหนี้ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ ไม่น่าเชื่อแต่ว่าเว็บไซต์ข่าวของ Bloomberg ก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของรัฐธรรมนูญของไทยด้วยนะฮะ ปกติแล้วก็จะมีเรื่องราวของเศรษฐกิจและการลงทุน แต่ว่า Bloomberg News ก็รายงานเกี่ยวกับ ความไม่แน่นอนทางการเมืองที่จะเกิดขึ้น ถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญของราชอาณาจักรไทยนะ Thai leaders plan to redraw ก็คือวาดใหม่นะเขียนใหม่ Constitution threatens discord ในความเป็นจริงเนี่ย ปัญหาก็คือบางทีต่างประเทศเขายังไม่เข้าใจว่าในประเทศไทยเนี่ย เวลาจะแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างยกร่างเนี่ยมันต้องมีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญเขาคิดว่านี่เป็นการ เปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเขาอาจจะลืมไปว่าในอดีตเราก็เคยมีสภาร่างรัฐธรรมนูญมาแล้วซึ่งในความเป็นจริงมันก็เหมือนกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ว่าแก้ไขโดยโยนแรงกระเพื่อมไปอยู่ที่สภาร่าง แทนที่จะให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์มาอยู่ที่รัฐบาล ถ้าเกิดแก้ตรงๆโดยการไม่ต้องแก้291แก้ไปเลยเนี่ยกระแสวิพากษ์วิจารณ์อาจจะตกมาอยู่ที่รัฐบาลซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลในเหตุผลทางการเมืองนั้นไม่ต้องการ ต่างประเทศเขาก็รายงานข่าวเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่เขาเกรงว่าอาจจะทำให้ฝ่ายที่ ไม่สนับสนุนอดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณนั้นออกมาเคลื่อนไหวกันอีกรอบ นี่เป็นปัญหาจริงๆนะถ้าคุณไปดูการเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์เขาทำโปสเตอร์ออกมาอย่างใหญ่ใหญ่โตมีภาพของคุณทักษิณแล้วก็มีการรณรงค์ไม่ให้แก้รัฐธรรมนูญ ให้คนนั้นพยายามที่จะไม่ยอมรับรัฐธรรมนูญใหม่ถ้าเกิดร่างเสร็จเพราะว่ารัฐธรรมนูญนั้นมีไว้เพื่อช่วยพันตำรวจโททักษิณ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีทางที่จะเขียนรัฐธรรมนูญให้ช่วยเหลือคนคนเดียวได้ สิ่งเดียวที่ทำได้ในอดีตคือเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อกำจัดคนคนเดียวอันนั้นเคยทำมาแล้ว นะฮะอันนั้นเคยทำมาแล้วเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อกำจัดคนคนเดียว แต่ว่าเขียนรัฐธรรมนูญเพื่อช่วยคนคนเดียวเนี่ยโดยหลักการโดยการปฏิบัติเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วไงฮะ แต่เขียนรัฐธรรมนูญเพื่อกำจัดคนคนเดียวอันนั้นทำได้ทำไปแล้วด้วย แล้วก็ทำไปอย่างที่ น่าเศร้า พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับเรื่องของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครฮะเอายังไงต่อดีฮะช่วงหน้าฮะ ลง สมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดีไหมหรือไม่ลงดีนะฮะ That is the question จริงแล้วในอดีตเนี่ยหลายคนก็ควรที่จะได้รับโอกาสเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอย่างเช่นคุณชูมิตรกมลวิศิษฎ์ซึ่งเข้าใจถึงปัญหาในกรุงเทพมหานครเป็นอย่างดี อีกท่านหนึ่งที่เข้าใจปัญหาในกรุงเทพมหานครเป็นอย่างดีก็คือดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์นะฮะ อาจารย์เกรียงศักดิ์นั้นก็วางแผนที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างในการปรับปรุงการใช้ชีวิตของชาวกรุงเทพมหานครนะฮะอาจารย์นั้นคิดถึงสูตร ต่างๆเยอะในการแก้ไขปัญหาสังคมสำหรับกรุงเทพมหานคร คุณชูวิทย์ก็เหมือนกันนะฮะลงสมัครแบบอิสระแล้วก็ได้คะแนนที่ถือได้ว่าสมเกียรตินะฮะ ได้รับความนิยมจากประชาชนแต่ว่าความที่ลงเป็นแคนดิเดตอิสระไร้พรรคการเมืองสนับสนุนเนี่ยมันก็มีขีดจำกัดมันมีเพดานที่มีอยู่ในจำนวนคะแนนเสียงที่คุณสามารถได้ในปัจจุบันคุณชูวิทย์ก็มีฐานะทางการเมืองอื่นแล้ว เล่นการเมืองในระดับประเทศนะครับอาจารย์เกรียงศักดิ์ก็ไม่แน่ว่าครั้งต่อไปจะลงหรือไม่ลง แต่ว่าโอเคคนที่ชนะก็คือหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรในครั้งที่ผ่านมา การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เข้ามาเนี่ย ได้รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดร.ธีรชนมโนมัยพิบูลเข้ามาดร.ธีรชนนั้น ถ้าพูดถึงจะดังเนี่ยดังในช่วงน้ำท่วมเลยนะฮะดังมากเลยฮะวันนั้นเพิ่งได้หนังสือน้ำท่วมจากอาจารย์ธีรชนขอบคุณมากแล้วก็กำลังอ่านอยู่ นะฮะอาจารย์ธีรชนได้เข้ามาแล้วก็มีบทบาทเปรียบเสมือนเป็น นักทำงานกึ่งๆนักวิชาการกึ่งๆนักวิศวกรด้วยรวมกันหมดเนี่ยอาจารย์ธีรชนกลายเป็นเหมือนผู้ว่าตัวจริงนะฮะ อาจจะทำงานหนักกว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ อย่างไรก็ดี ผมพยายามที่จะสรุปให้เห็นว่าบางทีเนี่ยเรื่องของการเป็นผู้ว่าเรื่องของการทำงานเนี่ย มันคนละเรื่องกับการหาเสียงอีกคนหนึ่งที่ลงในครั้งที่แล้วนะครับและไม่ได้เข้ามาเป็นผู้ว่าซึ่งก็เหมาะสมที่จะเป็นผู้ว่าเหมือนกันนะฮะจริงแล้วประสบการณ์ ในงานระดับบ้านเมืองระดับชาติก็ไม่แพ้คนอื่นความรู้เนี่ยนะฮะ ก็ไม่แพ้กันเหมือนกันคุณยุรนันท์ภมรมนตรีคราวที่แล้วเนี่ยคุณยุรนันท์ชนะผมนะฮะ คุณยุรนันท์ภมรมนตรีพี่แซมเนี่ยชนะผมแล้วก็ใช้งบเงินในการลงทุน26ล้านบาทผมจะเทียบให้ดูนิดหนึ่งแล้วจะได้เข้าใจว่าที่ผมพยายามจะพูดในวันนี้คืออะไร พี่แซมใช้งบลงทุนในการหาเสียงตอนนั้น26ล้านบาท ซึ่ง คะแนนเสียงที่พี่แซมได้ประมาณ 610,000 เสียงนะประมาณ ผมลองคำนวณดูนะฮะ26ล้านบาท 610,000 เสียง หมายความว่าต่อเสียงเนี่ยต้องใช้เงิน นะฮะ 12.6 บาทต่อ 1 เสียง โอเค ให้ดูของหม่อมสุขุมพันธ์นิดหนึ่งนะฮะ ของหม่อมสุขุมพันธ์นะฮะ45 ล้านบาทนะฮะหม่อมสุขุมพันธ์ใช้งบสูงกว่าพี่แซมเกือบ 2 เท่า ได้เสียงไป 930,000 เสียง 48 บาท กับอีก 40 สตางค์ต่อเสียง โอเค สรุปอีกทีนะฮะหม่อมสุขุมพันธ์ใช้ไป 45 ล้านได้ไป 930,000 เสียง พี่แซมใช้ไป 26 ล้าน ได้ไป 610,000 เสียงนะฮะให้ดูพี่แซมอีกทีก็ได้ แล้วเสร็จแล้วจะเทียบไปดูว่า จริงๆแล้วถ้าผมนึกกลับไปเนี่ยนะฮะ อันนี้คือตัวเลขที่พี่แซมใช้ ผมนึกกลับไปผมไม่ได้แพ้นะ ฮะดูหน้าของผมก็ดีอยู่เหมือนกันดูหน้าของผมผมใช้ไปงบคราวที่แล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ได้ลงป่านนี้ผมเอาเงิน ไปส่งเตรียมส่งลูกเรียนโรงเรียนอินเตอร์ได้แล้ว ซึ่งวันนี้คงไม่มีผมจะไป5 ล้านบาท ทุบกระปุกออมสินของผมเอง5 ล้านบาท 340,000 เสียง เงินที่ผมใช้ต่อ1เสียงเนี่ย14 บาท 70 สตางค์ มันน่าลองคิดดูว่าถ้าผมใช้เงิน26 ล้านหรือ45 ล้านเนี่ย มันไปถึงไหนแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะเมื่อคุณลงในแบบตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยนั่นคือความเป็นจริง แต่มองกลับไปผมกำลังคิดว่าเผลอๆผมไม่ได้แพ้ แล้วถ้าไม่ได้แพ้จะลงอีกครั้งเพื่ออะไร นะฮะน่าลองคิดดูอย่างไรก็ดีตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็พยายามหาข้อสรุปว่าใครควรจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร การเลือกตั้งกรุงเทพเนี่ยไม่ได้มีในช่วงเดือนเมษาพฤษภานี้นะฮะอย่าเข้าใจผิดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นจะมีขึ้นในเดือนมกราคม ปี 56 เพราะวาระของหม่อมสุขุมพันธ์เนี่ยถึงปลายปีนี้ นะฮะอย่านับไปถึงการเลือกตั้งผู้ว่าอภิรักษ์นะฮะตอนนั้นเลือกตั้ง ช่วงก่อนรอบหนึ่งและเสร็จแล้วโดนปปชเล่นคุณอภิรักษ์ก็เลยลาออกก็เลยมีการเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะในมกรา52เพราะฉะนั้นมกรา56หมดวาระเลือกตั้งช่วงนั้นและผมคิดว่าไม่ว่าจะโต้เถียงกันอย่างไรคนที่ เข้าใจพื้นที่กทมและคุมสสในกทมได้จริงๆที่พอจะสู้ กับประชาธิปัตย์ได้เนี่ย ก็หนีไม่พ้นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และคุณหญิงสุดารัตน์เป็นคนที่มีศักยภาพโดยส่วนตัวมีทุนทางการเมืองและทุนส่วนตัวเองและ สามารถ มีอิทธิพลผ่านไปถึงระดับสสสขสก ทั้งหมด ในฝ่ายตรงกันข้ามของปชป.ทั้งหมดที่จะสามารถเอาชนะปชป.ได้ อย่างเด็ดขาด นะเพราะฉะนั้นเหมาะสมที่สุดน่าจะเป็นคุณหญิงสุดารัตน์อย่างไรก็ดีก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะเข้ามาเล่นการเมืองระดับชาติมากกว่าหลังจากที่ไม่ถูกตัดสิทธิ์นะฮะในช่วงเดือน มิถุนายน ที่จะถึง ในปีนี้ เป็นเรื่องที่ต้องวิเคราะห์กันต่อนะฮะวันนี้เป็นเพียงช็อตแรกเดี๋ยวมีอีกหลายๆช็อตแล้วกันในช่วงที่เข้าใกล้ช่วงการหาเสียงสำหรับการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร มากกว่านี้ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมานะครับยังมีอีกหลายประเด็นนะครับในรายการ The Daily Dose ตามคำเรียกร้องนะครับชอบเด็กเบบี้ยักษ์มากเหลือเกินนะฮะปัจจุบันเนี่ยผมก็เพิ่งมีลูกนะฮะลูกผมตอนนี้อายุ3เดือน ปาเข้าไป7กิโลฮะ วันแรกออกมา 2.6 กิโลแต่ว่าผ่านไปแล้ว3เดือนกินนมเก่งก็7กิโลก็คิดว่าลูกตอนนี้โตเร็วแต่ว่า สงสัยรายนี้ไม่ต้องโตเร็วฮะเพราะว่าโตแล้วฮะ7กิโลฮะ วันเกิดเลยฮะไม่ใช่3เดือน4เดือนนะฮะ เป็นเด็กเบบี้ยักษ์ที่ประเทศจีนเข้าใจว่าทำสถิติใหม่ ตามคำเรียกร้องก็เลยเอาภาพวิดีโอนี้มาให้ดูกันอีกรอบนะฮะว่า เด็กยักษ์นั้นตัวใหญ่ขนาดไหนพ่อแม่เขาบอกไม่ได้กินยาโดปยากระตุ้นอะไรพิเศษนะฮะแต่ก็ไม่น่าเชื่อ ทำลายสถิติใหม่ในประเทศจีน Giant Baby 7 กิโลวันแรกออกมาจากท้องแม่นะฮะ สุดๆฮะ ไม่ธรรมดาแต่น่ารักมากนะฮะ เบาๆพอๆแล้วนะฮะก่อนวันวาเลนไทน์ก็ ไปที่เรื่องสนุกๆดีกว่าเรื่องของ การเมืองประมวลกฎหมายอาญามาตรา 198 ฮะเอาให้ชัด 198 นะฮะไม่ใช่ 112 นะฮะควรแก้ไม่ควรแก้ก็แล้วแต่คิดแล้วกันผู้ใดดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีหรือกระทำการขัดขวางการพิจารณาหรือพิพากษาของศาลต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่1 ปีถึง7 ปี หรือปรับตั้งแต่ 2,000 บาทถึง 14,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ วงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมโดยคำสั่งของคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดินฉบับที่ 41 ลงวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2519 ไม่ต้องแก้ก็ได้นะฮะ ในความเป็นจริงหลายเรื่องมันอยู่ที่ดุลยพินิจ ถ้ามีดุลยพินิจก็ไม่ต้องแก้ถ้าไม่มีดุลยพินิจบางทีบางอย่างก็ต้องแก้ พูดถึงเรื่องของคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรนิดหนึ่งแล้วกันเพราะว่าบทบาทในอดีตก็ถือว่าไม่ธรรมดา ถ้าคุณไปขุดดูในวิกิพีเดียเนี่ยนะฮะบทบาทของคุณเอกยุทธ์น่าสนใจเพราะว่า มีเหตุการณ์กบฏ 9 กันยา 2528 ในระหว่างที่คุณเอกยุทธ์นั้น ไม่อยู่ในประเทศไทยในช่วงที่มีข้อกล่าวหาคดีแชร์ชาร์เตอร์เนี่ย คุณเอกยุทธ์อยู่ที่เยอรมนีแล้วก็มีข่าวว่าคุณเอกยุทธ์ตอนนั้นพบกับในช่วงนั้นพันเอกมนูญรูปขจรในปัจจุบันเป็นพลเอกมนูญกฤษรูปขจรเนี่ยนะฮะ โดยการประสานงานกับกลุ่มนำสหภาพแรงงานและตอนนั้นเนี่ยมีความพยายามถ้าคุณยังจำได้ล้มรัฐบาลของพณท่าน ที่มาในงานวันศุกร์ที่ผ่านมาพลเอกเปรมติณสูลานนท์ แต่ตอนนั้นทำไม่สำเร็จนะฮะ เหตุการณ์ครั้งนั้นจริงๆแล้วมีชาวต่างชาติซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวเสียชีวิต2คนชาวอเมริกันและชาวออสเตรเลีย หลังจากนั้นเนี่ยคุณเอกยุทธ์เนี่ยย้ายไปอยู่ที่เยอรมนีแล้วก็ไปเจนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ไปนิวยอร์กแล้วก็ไปสหรัฐอเมริกามีในช่วงหนึ่งเนี่ยคุณเอกยุทธ์นั้นเปลี่ยนชื่อเป็นจอร์จตันด้วยนะฮะแล้วก็ไปประกอบธุรกิจที่ เยอรมนีมีช่วงหนึ่งขอ ที่มาเลเซียมีช่วงหนึ่งขอลี้ภัยที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วย นะฮะเสร็จแล้วจากนั้นก็ย้ายไปนิวยอร์กทำธุรกิจการค้าหุ้นในวอลล์สตรีททำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันมีธุรกิจอยู่ในกรุงลอนดอนแล้วก็กรุงกัวลาลัมเปอร์แต่ว่าคุณเอกยุทธ์เป็นคนที่ชอบนั่งจิบไวน์ที่ร้านอาควาโรงแรมโฟร์ซีซั่นนะฮะเคยเห็นตรงนั้นบ่อย แต่ว่าสิ่งที่อาจจะทำให้คุณเอกยุทธ์นั้นมีชื่อเสียงก็คือแชร์ชาร์เตอร์จำแชร์แม่ชะม้อยได้ไหมฮะ จำแชร์ วงแชร์แม่นกแก้วได้ไหมฮะดังในช่วงนั้นแหละฮะปี 2527 นะฮะตอนนั้นก็ผมก็เพิ่งจำความได้ตอนนั้นแต่ว่าตอนนั้นก็มีคนที่ไป เรียกร้องเรียนให้จัดการกับคุณเอกยุทธ์เยอะเหมือนกันคู่ปรับเยอะฮะ คู่ปรับเยอะ ถ้าจะบอกว่า เวลาพาดหัวข่าวต้องบอกว่าเป็นทักษิณโฟอันนี้ไม่ใช่นะฮะ คุณเอกยุทธ์มีโฟเยอะ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคุณทักษิณ แต่โฟอื่นๆที่เป็นบิ๊กๆในสังคม ก็เยอะ จริงๆแล้วถ้านั่งลองคิดดูที่ไม่เป็นโฟเนี่ยนะฮะ มีน้อยมาก ผลด้านล่างนะครับกรีซรอดพ้นหรือไม่รอดพ้นจากภาวะล้มละลาย รอดก็เหมือนไม่รอดฮะ ไร้ความเป็นเอกราชทางเศรษฐกิจไปแล้วสำหรับกรีซในวันนี้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมติดตามรายการ World Update Happy Valentine ก่อนวันพรุ่งนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆในความรักสวัสดีครับ